สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววณัฐชญา หาญจริง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการธรรมะสะกิดใจ วันนี้ดิฉันจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมเรื่องสัทธรรมสามค่ะ สัทธรรมสามหมายถึง ธรรมของสัตบุรุษ หรือธรรมที่เป็นแก่นของศาสนา มีสามประการได้แก่ หนึ่ง ปริยัติสัทธรรม คือคำสอนของพระพุทธเจ้าที่มีการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งพุทธศาสนิกชนจะต้องศึกษาให้เกิดความรู้และความเข้าใจอย่างถูกต้อง สอง ปฏิบัติสัทธรรม คือการปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เนื่องจากหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนจะเกิดผลหรือดับทุกข์ได้จริงก็ต่อเมื่อพุทธศาสนิกชนนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง ซึ่งได้แก่การปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด หรือไตรสิกขาเป็นต้น สาม ปฏิเวธสัทธรรม คือผลจากการปฏิบัติ หมายถึงผลอันพึงเกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติตามอริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ การบรรลุนิพพาน รายการธรรมะสะกิดใจ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ